เรื่องเล่าจากอดีตสู่ปัจจุบัน ตำนานทุ่งขอม สระสี่เหลี่ยม กลางผืนทุ่งกว้างของอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร มีสถานที่หนึ่ง ซ่อนเงาอดีตที่ยาวนานเกินกว่าความทรงจำของผู้คนจะเอื้อมถึง ชาวบ้านเรียกกันว่า ทุ่งขอม ความน่าพิศวงที่เมืองทั้งเมืองกลับเงียบลงอย่างกระทันหัน ไม่มีบันทึก ไม่มีผู้รอดชีวิต และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คนพื้นที่มักจะเรียกที่แห่งนี้ว่า เป็นเมืองลับแล มีเพียงเงาเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมา ลุงวังเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งที่ทุ่งกว้างแห่งนี้เคยเป็นเมืองของชาวขอมโบราณ เมืองที่ใช้สายน้ำเป็นหัวใจของชีวิต สระสี่เหลี่ยมเหล่านี้ คือศูนย์กลางพิธีกรรม ความเชื่อ และการดำรงอยู่ของชุมชนทั้งเมือง และเคยได้ขุดพบวัตถุและของใช้ยุคของโบราณ ก่อนจากลาลุงวังยังพูดอย่างหนักแน่นว่า เมืองนี้ไม่ได้หายไปไหน มันแค่ยังไม่ถึงเวลาเปิดประตู ค่ำคืนที่มีหมอกลงต่ำ มักเห็นแสงสีทองอ่อนๆ ลอยขึ้นจากกลางสระคล้ายตะเกียงโบราณหลายดวง บางคนได้ยินเสียงคล้ายสวดหรือเสียงกลองในพิธีโบราณลอยมากระสายลมจากที่ไหนสักแห่ง ราวกับว่าเมืองที่เคยหายไปกำลังพยายามบอกเล่าเรื่องราวของมันอีกครั้ง นี่คือตำนานทุ่งขอม เรื่องเล่าของมือที่ไม่เคยหายไป และยังคงเฝ้ามองผู้คนรุ่นปัจจุบัน